สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆจากความร่วมมือระดับโลกระหว่าง Toyota กับ Suzuki นั่นคือ Suzuki eVitara หรือที่ Toyota จะวางขายในชื่อ Urban Cruiser รุ่นปี 2568 หรือ 2025 นั่นเองครับ ด้านหน้าดูสปอร์ตทันสมัยมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวไฟหน้าเป็น LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าออกแบบให้สวยโค้งรับกับกันชน ส่วนด้านข้างความยาวตัวถังประมาณ 4.27 เมตร กำลังพอดีขับง่ายในเมือง และขอบล้อดีไซน์ใหม่เพิ่มความแข็งแรงดุดันส่วนด้านหลังตกแต่งไฟท้ายแบบ LED แนวนอนเสาอากาศแบบครีบนก และกันชนหลังที่เสริมความมั่นคง พอเข้าสู่ห้องโดยสารบังเอิญก็สะดวกสบายเบาะหุ้มหนังผสมผ้านั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารด้านหลัง แผงคอนโซลหน้าเรียบหรูมาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่และจอแสดงผลดิจิทัลที่พวงมาลัยช่วยให้ขับสนุกและควบคุมง่าย มีช่องชาร์จ USB-C ทั้งหน้าและหลังนอกจากนี้ยังมีหลังคาซันรูฟให้เลือกในรุ่นท็อป เครื่องยนต์ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า มาพร้อมแบตเตอรี่แบบ LFP 49 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุดประมาณ 106 กิโลวัตต์ หรือจะเลือกแบตเตอรี่ 61 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่มีกำลังสูงกว่า 128 กิโลวัตต์ โดยมีตัวเลือกขับล้อหน้า FWD หรือขับ 4 ล้อ ALLGRIPE ที่มีกำลังสูงสุดถึง 135 กิโลวัตต์ พร้อมแรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร ขับง่ายทั้งในเมืองและทางหฤโหด สำหรับระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จเต็ม รองรับถึงประมาณ 346-428 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ด้านเทคโนโลยีล้ำๆมาพร้อมระบบช่วยขับได้แก่ Downhill Assist Snow Mode และ Trail Mode ช่วยในการลุยโคลนหรือทางลาดชัน และยังมีระบบแบตเตอรี่ Preconditioning ให้เตรียมความพร้อมก่อนชาร์จเร็ว ถึงแม้แบตเตอรี่จะเย็นในอากาศหนาว การชาร์จก็ยังทำได้สะดวก ระบบความปลอดภัยจัดเต็มทั้งถุงลมนิรภัย หอลายจุดระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อม Dual Sensor Brake Support AI ตรวจจับรถ 2 ล้อได้ดี มีระบบเตือนมุมอับจุดบอด และระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนช่วยให้ขับปลอดภัยมากขึ้น ส่วนเรื่องราคา Suzuki เคาะออกมาในยุโรปอยู่ที่ประมาณ 29,999 ปอนด์ถึง 37,799 ปอนด์ซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ราว 1.4 ถึง 1.8 ล้านบาท และรุ่น Toyota Urban Cruiser ก็น่าจะมีราคาใกล้เคียงกันในตลาดยุโรป เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Kia EV3 หรือ Hyundai Kona EV รุ่นพื้นฐานถือว่าสามารถแข่งขันได้สบาย และยังมีระบบ AWD ให้เลือกเพิ่มความมั่นใจ ขณะที่ถ้าเอาไปเทียบกับ Compact EV รุ่นหรู เช่น Smart เครื่องหมายสี่เหลี่ยม1หรือ MG ZS ก็ยังได้เปรียบด้านราคาและพิสัยการใช้งาน สรุปกันแบบง่ายๆ Suzuki eVitara หรือ Toyota Urban Cruiser รุ่นปี 2025 ถือเป็นรถไฟฟ้า Subcompact Crossover ที่รวมเอาแบบดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะดีฟังก์ชันครบถ้วนเหมาะทั้งใช้งานในเมืองและลุยนอกเมือง และหากใครกำลังมองหารถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งานเครื่องแน่นฟีเจอร์ครบราคากำลังเหมาะนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณที่รับชมวันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ